หลวงพ่อทำได้อย่างไร ที่ทำให้คนมาทำบุญได้เยอะๆมากันเป็นเรือนแสง และอยู่กันอย่างเป็นระเบียบ อ๋อก็ไม่ได้ทำอะไร ก็บอกเขาว่าธรรมดาเนี่ย ก็ บอกเออมาเอาบุญกันเนาะ เราทำบุญทำไปทำไม ก็บอกเขาแค่นี้เองอะ ทำไปทำไมทำแล้วได้อะไรแล้วทำไมเราต้องทำอะไรอย่างนี้แหละ เขาฟังเออ ดีเหมือนกันเนอะ ว่าบุญเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ปฏิเสธการทำบุญก็คือปฏิเสธความสุขที่จะได้รับความสุขและความสำเร็จในชีวิต ถ้าเราเป็นนักปฏิเสธอย่างนี้แล้วอย่า no stop stop อย่าทำบุญ นะจ๊ะถ้ามีความยินดีในความลำเค็ญของชีวิต นี่นะจ๊ะ เพราะบุญมันบอกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จอย่างนี้แหละบอกเข้าไปและที่อยู่กันอย่างเป็นระเบียบที่ มันไม่ยากอะไรหรอกเพราะทุกคนอยาก อยากอยู่กันเป็นอย่างระเบียบอย่างมีระเบียบแล้ว และทุกคนมีความเป็นระเบียบอยู่ในตัวนะ มีทุกคนนะ แต่ก็ ยังไม่ได้นำเอามาใช้ ทุกคนมีมีอยู่ในตัวแต่ไม่ได้นำเอามาใช้ ครูไม่อยากจะแนะนำเอามาใช้เถิด เราจะได้ไม่ตายฟรีแล้วก็จะได้เป็นต้นแบบต้นบุญต้นแบบที่ดีของชาวโลกด้วย แล้วก็บอกเขาหลับตาเบาๆ พอหลับตามก็เลิกคุยกันเนอะ หลับตาถ้ายังคุยกันก็ อืม ไม่ธรรมดาแล้ว ถ้าหลับตาคุยนี่นะ ไม่ธรรมดา <laughs> อย่างนั้นต้องแจกแมสแล้วนี่ เอาไป <laughs> อืมปิดปากเนาะ <laughs> ก็ก็ รักความมีระเบียบอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่มีคนริเริ่ม เห็นไหมพอเริ่มก็ทุกคนน่ารัก น่าปิติและต่างก็ ปลื้มซึ่งกันและกัน ภาคภูมิใจ เป็นสุขได้เห็นสิ่งที่รื่นรมย์พอลืม พอเลิกลืมตาเออคนนั้นก็สงบเงียบ สงบเสงี่ยมสง่างามเอ้ยเราก็เป็นคนสงบเสงี่ยมสง่างามกับเขาได้เหมือนกันนะอะไรอย่างนี้ไง